ป้าปี
อ่านหนังสืออ่านหนังสือกระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูมอ่านนิทาน กระต่ายตื่นตูมค่ะ เอามีสัตว์เยอะแยะเลยเหรอคะ อ่านกระต่ายตื่นตูม แล้วหลับปุ๋ยใช่ไหมคะลูก อ๋อหลับปุ๋ยแล้วเหรออ๋อประสานมืออย่างนั้นเหรอคะไหนเวลาหลับปุ๋ยหลับปุ๋ยหนูทำไงคะ ไหนมือจับกันยังไงนะ จับอย่างนี้เลยเหรอคะอ๋อมือจับอย่างนี้นอนหลับปุ๋ยใช่ไหมคะ หลับปุ๋ยเลยคนเก่งคนยาก ไหนไหนเวลานอนหลับหนูประสานมือยังไงคะหลับปุ๋ยยังไงคะ
ปี
แล้วทำมือยังไงอ๋อทำมืออย่างนั้นเรียบร้อยเหรอคะ อ๋อนอนหลับอย่างนั้นเหรอคะ เก่งจังเลย
หงไหหง
ค่ะ
หงไห
อะไรนะคะ
หงไหหง หง
หงไหน
หนาว
อ๋อผ้าห่มอ๋อผ้าห่มหนาวอ๋อคุณย่าผ้าห่มให้นะคะอ่ะ อ๋อนอนห่มผ้าด้วยใช่ไหมคะ นอนห่มผ้าด้วยอ่ะนอนห่มผ้าด้วยนะคะ อ๋อให้ห่มด้วยค่ะ อ๋อเวลานอนหลับนอนห่มผ้าด้วยหนาวเหรอคะ เก่งจังเลยอ่ะหลับปุ๋ยใช่ไหมคะลูกไหนหลับปุ๋ยทำมือประสานยังไงคะ อ๋อเอาพี่หมีภูกอดด้วยลูก กอดด้วยค่ะอ๋อเล่นด้วยเล่นด้วยอ่ะ ไหนประสานมือยังไงลูกอ๋ออ๋อประสานมืออย่างนั้นเหรอคะ
กัน
ให้เรียบร้อยเลยเหรอคะ
มังไห
ฮะหมอนหมอนเหรอคะ เดี๋ยวคุณย่าเอาหมอนให้นะคะ นะคะ